พุ่นละอยู่พุ่นละอยู่บ้านพุ่นละ ครับ ตัดหญ้าอยู่บ้านน้องสาวแม่ครับผม หน้าบ้านน้องสาวแม่ครับ
นอนอยู่ซื่อนี่ยังหึบลงวันนี้นะ นี่นะ
มา เจ้าคนไปแล้ว เราก็จะยกซอย
เออเนี่ยที่ข่อยยกกับเมียกันสองคนนี่เดี๋ยวมัน
อืม
นี่นะ
อืม
มันอันนี้ลงบ่มันหดลง
แม่น
ทรุดลงบ่
มันนั่นมันหักลงมาสิเดี
อ๋อ
ยกซอยเลย มันเอารถเข้ามาห่มเนี่ยยกขึ้นเลย
เออแม่นอยู่ เอาอันนี้เอานี่ใต้ครับนี่นะ
เออ อันนั้นเอาหญ้าเนี่ยหญ้าลงมาแล้วก็ยกขึ้นเลยนะ
ว่านี่จะได้นอนเรียนเด้อเนี่ย
อืม
อืม
นี่เขาไม่ถ่ายวิวเลย
นี่เอาถ่ายวิวถ่ายวิว
เนี่ย
อืม
หมู่ว่านนี้กันใส่อัน
นี่
ใส่
สวัสดีครับผมกลับมาพ้อหนองปลาไหล ชาแนล คนรุ่นใหม่หัวใจลูกทุ่งอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวครับอยู่บ้าน อายุเฮียนหน้า บ้านเฮียนหน้าน้องสาวแม่ครับผม หญ้า งามอยู่ครับหญ้างามอยู่หญ้าริม ห้วยริมน้ำ ริมบ่อน้ำ ของ น้าสาวครับ ของน้าครับน้องสาวแม่ครับ เพิ่นให้มาตัด
ไปเก็บเห็ดเด้อเฮ็ดเด้อ อยู่ในนี่เลยแต่ว่าเกิดอยู่เด้อเห็ด
เฮ็ดอยู่ไสในนี่บ่
เฮ็ดนี่แม่ติเด้
เฮ็ดขาวเฮ็ดหยังนี่บ่
เบิ่งกับแม่กัน เฮ็ดไอ้หยังก็เฮ็ดละโงกเฮ็ดอิหยังนี่วะ
เออ
ยังว่าเบิ่งกับแม่กันเนี่ย เป็นได้ผัวบ่แม่กันวะ
ครับ ฝั่งปุ่นเป็น ฟาร์มไก่ครับฟาร์มเลี้ยงไก่ ก็สิมี แรงงานเพื่อนบ้านครับผมมาทำแล้วก็มาพัก เป็นแรงงานเพื่อนบ้านครับผมทางฝั่งปุ่น เป็นตึกสีขาวนะฮะนั่นเป็นฟาร์มไก่ครับผม ฟาร์มไก่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับผม ครับ ก็เป็นบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม นี่เป็นบ่อปลาครับบ่อปลาของน้าสาวน้องสาวแม่ครับ บ่อเพิ่นก็สิใหญ่อยู่ ลงไว้หลายพันตัวอยู่ครับเนี่ย ถึงเวลาก็จับ ขึ้นมากินมาขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิจับขาย ครับ มาเอาหญ้าให้งัวครับน้องชายครับผม อยู่หน้าน้าสาวนะครับหน้าน้องสาวแม่ ครับ
มันก็อยากว่า
เนี่ยครับ เป็นหญ้างามๆนะครับเนี่ย ไม่ต้อง ปลูกยากครับก็มีปลูกอยู่มันแห้งบ่พอก็ต้องมาหาหญ้าเสริมครับ หญ้าไว้เสริม ครับ อีซูซุสเปค แคปดากอนครับ ซื้อมาจาก สุพรรณบุรีนะตัวทน น้องครับซื้อมาจากสุพรรณบุรี แข็งโป๊กครับผม ใส่ได้ทุกสถานการณ์ครับ ว่าที่ขน หญ้าขน ไม้ขนหยังได้เบิดครับ นะครับ
แม่
สเปคเอ็กครับ
เกิดว่า
รุ่นแข็งโป๊กเลยรุ่นนี้
เกิดว่า
พอดีว่ะ มันบ่ฝืดนะ พอดีพอดี
ที่บอกว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขึ้นได้นี่บ่
นี่เราเฮ็ดเป็นการเกิดได้นี่
อ๋อ
เนี่ยตอนเราเอาเสียมันปล่อยไว้มันสิเหลือ
เสียเฮ็ดมันน่ะ ผู้ใดนอนเฝ้าหน้า
นอนก็แม่กันนี่แหล้ว
อ๋อ
เล็กน้อยนอนในบ้าน
เออ นี่ครับ เป็น นาข้าวครับผมก็สิ หญ้าก็สิมีขึ้นมาจักหน่อยแหน่ครับผม เพราะว่าก็บ่ได้ ถอนหญ้าขึ้นตลอดนะครับก็ เวลาสิน้อยจักหน่อยครับผมก็เลย ถอนนำบ่ทัน ครับ ครับบรรยากาศอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ครับ เอาหญ้าให้งัวครับผม นำทีมโดย มักกะทายกดอนครับผม ว่างจากงานวัดมาเพิ่นก็สิมาช่วยเหลืออยู่งานอยู่ไร่ตลอดล่ะครับ เอา ก็ได้ให้ ค่าน้ำใจ ค่าลงค่าแรงให้ตลอดครับผม มักกะทายกดอนครับ
กำลังหอบหญ้าแล้วพี่น้อง
กำลังหอบหญ้าครับ เนี่ยครับ หญ้าทุกอย่างแหละครับผม รวบรวม
หอบหญ้า หอบหญ้า ปะโถคุย
ฮะ
หอบหญ้าปะก้อนอยู่
ครับหญ้าให้งัวครับผม
พระควันเคียงอยู่
ควันเคียงอยู่
หอบหญ้าเด้อบัด หอบหญ้า
หอบหญ้าใส่ตะกร้าครับผม
กำลังหอบหญ้า ไม่หรอก พี่ดอนเรา กำลังแบกหญ้าอยู่
มันครับพญาดอน มกทายกดอนครับผม นี่ครับ ไปตัดน้ำให้น้ำหน้าญาติพี่น้องนะครับผม ผู้ใดที่หญ้าเพิ่นขึ้นสูงเพิ่นก็ให้ไปตัดให้เลยแล้วก็ได้หญ้ามาให้งัวครับ บ่ได้หญ้าหกครับขอให้บอกทีมงานครับ ไปได้ทุกที่ หญ้าหน้าบ่ได้หกนี่ขอให้บอกครับผม ไปได้ทุกที่
บังเศร้าหญ้าเด้อ
นี่ครับ นี่ครับ หญ้าใส่รถครับผม ปลาคอหลายครับ
เขียนว่าอยู่บน
ปลา ปลาช่อนปลานิลครับโอ้เยอะมากเลย ปลาช่อนปลานิลครับผมหลายครับ นะ ปลาลูกออดครับ พวกลูกปลาครับผมหลายครับ ที่เพิ่นปล่อยไว้แล้วครับผม อยู่ริมคันแท่นาครับผมหลายครับ นี่ครับผมโอ้ ปลาหลายครับปลาอีเดิด ปลาลูกคอกครับปลา ช่อนปลานิ่น กำลังตัวน้อยๆครับ หลายครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาที่เพิ่นปล่อยไว้นะครับ มาหากินอาหาร แถวๆริมๆคันแท่นาครับ โอ้หลายครับครับครับ
โอ้ ปลาคอ
ปลาคอนี่หลายครับ ปลาคอปลานิ่นเนี่ยหลาย นะฮะ เอาเบ็ดมาย่อนนี่ไม่ต้องสืบครับแค่5 นาทีเรียบร้อยเลย แต่ว่ามันยังตัวน้อยอยู่ครับ ต้องรอให้มันใหญ่จักหน่อย ใหญ่จักหน่อยแล้วก็เอาเบ็ดมาย่อน
ปลาคอเด้อ
ครับบรรยากาศ มาเอาหญ้าให้งัวครับผม ครับ
นี่กำลังขอบหญ้า
ทั้งผลก็กำลังตัดอยู่ครับมันเลยครับตัดมันเลย
เจ้าหย่อน
มือเดียวครับบ่ขอเปลี่ยน กำลังมันอยู่ฮะ อันนี้ก็เป็นมัคคทายกดอนครับผมเป็นผู้ เอาหญ้า ครับผมก็เลยซอยเพิ่นอยู่
ขอบหญ้า งัวบ้าละตัวหรอกประมาณ10 กว่าตัวแหละ
ครับ ปลาขอน หลายครับ ปลามัน มาจากห้วยมาจากสาเพิ่นหรือมาจากธรรมชาติ
ลาเพิ่น
มาทาปลาทางน้ำ
ทางมันทางน้ำอยู่แล้วนี่
ไม่ขึ้นมาเบิดเด้
ปลาทางน้ำมัน
ทางน้ำ
สระน้ำไอ้สระน้ำออกนี่ก็สิได้หลายอยู่แล้ว
ยับไปลงก่อน เจ้าเอาเหยียบลงวะ
ตายคนก็บาปโอ้ยจะไปจับนะขอบกัน
พอแล้วพอแล้ว
เอาได้บ่ล่ะมันเกิดบ่ได้งานใหญ่ปานนี้เมื่อลูกกับห้องบาปมันบ่ได้เจอบ่ได้นะหั่น
นี่
เออนี่ก็ไว้นี่ได้ล่ะรถมันก็แล้วหลอกทีเดียว
หลายครับครับหญ้า ใกล้เต็มแล้ว โอ้หญ้าหลายแล้ว เบิดเบิดนี่เนาะ นี่ครับ ฮะ โอ้ <laughs> คักจังเนาะวันนี้เนาะ
หาหมองกัน
โอ้ยเนี่ยมันสิโดนจับจน
มาแล้วจับไปไหน
เอามา
ถ้ามันก็จะไปตีเอาเฮาน่ะเจ้าให้มาทุ่มงานให้เจ้าพูดตัวนี้มามันจับยกขึ้นซอยกันใส่ใบไผ่เนี่ยเท่านั้นละเดี๋ยวนี้
ไกล ไกล
ใช่ฮะมันมีอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัวนี้ยึดไปแล้วเดี๋ยวนี้เด้อ
ไกล
มันมีตรงงากระเดาแล้วมันต้องตีเลย
ไกลกัน เดียวนี่ไกลก่อนนะ
มันไปตี
นี่เรื่องนี่ไกลก่อน
มันมีแล้ว
จะขึ้นด้านไหนเลย
ตัวนี้มันมีคำแล้วเลี้ยงของเลี้ยงขึ้นเอากันละมา
เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย
เออบางลานี่ให้เจ้ารวยมาทางตะเวนตกน้ำมันต้องคอยสิมาได้เด้บัน
เดี๋ยวมันค่า
ไม่น่ะ
ใบเจียง
มันขึ้นตรงน่ะคือขึ้นบ่ได้เจ้าจงรวยมาตะเวนตก
เอา ยกขึ้น
เอาไปไว้ไปหัน เอา ขึ้นมาขึ้นมาเสียได้หลาย ขึ้นมาขึ้นไปอีกแล้วมันทั้งโตเจ้าแม่ นั่นกายทุกไปทั้งคนมันนะ
มาบัด
นั่นละเอาโอเค
นั่น
ไปทุกไป นั่นละก็ได้แล้ว เอาปากันไปได้บ้านนี้เดี๋ยวเอาไปดึงผ่านกันนี่ขึ้นไป
อืม
ไปได้เลยครับ
ฮะ บ้านนี้เราก็มีไม้ตัวจับแล้วนี่ดึงอันนี้ออกมา ให้หลานไปก่อนมัน ขอบใจได้หลาย เอามันขอหัวรถกัน ไปบังลาขึ้นรถมา
นี่ตอนเราเนี่ยปลดเหนียวกันนี่ปลดตัวเหนียวกันนะ
เอาดึงฝาแล่น ฝาแล่นไปก่อน
เดี๋ยว รถ
เอาดึงไป
เอาขอไว้แต่แม่ไปหมดเศร้าขึ้นไปก็ขึ้นไปพุ่นก้นเจ้าแม่ เจ้าวันนี้ตานะไปงาน ขวาเจ้าไม่ข้าอยู่หันน่ะ
ไปรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มวยนั่งนานนะก็นั่งนานก็ ขึ้นบ่ได้วะนั่งนาน
เป็นเหยียบยังไง
ฮะ
เหยียบล้อรถไหม
บ่เป็นหยัง ฮะ